ตัวแรกสารสำคัญที่เราได้รับการรับรองนะคะ ก็คือสารไฟโตสเตอรอล สารไฟโตสเตอรอลมีโมเลกุลทางเคมีคล้ายกัน กับ คอเลสเตอรอลมาก จึงสามารถไปอยู่แทนที่คอเลสเตอรอลในร่างกายได้ ทำให้ ร่างกายมีส่วนที่เก็บคอเลสเตอรอล ในแต่ละวันในปริมาณที่น้อย แล้วมีหน้าที่ขับ ไขมันตกค้างคอเลสเตอรอลตกค้างในแต่ละวันที่เรากินเข้าไปที่เราใช้ไม่หมดขับออกมา ไปถูกดักจับที่ลำไส้ใหญ่แล้วถูกขับออกมาทุกวันนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นการตัดวงจร ตัดวงจรไม่ให้เกิดไขมันสะสมในร่างกายในแต่ละวันที่เราใช้ไม่หมดนะคะ เรียกว่าสารไฟโตสเตอรอลเป็นสารธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดโดยวิธีธรรมชาติ แต่มีความเข้มข้นมาก มากเหมือนเราถ้าเทียบแล้วถ้าเทียบกับการกินปกติเหมือนเรากินข้าวกับผักในปริมาณที่ร้อยเท่านะคะ คุณภาพชาขนาดนั้นนะคะ เราได้รับมาตรฐาน นี่ค่ะ เราได้รับมาตรฐานออร์แกนิกนะคะ ทั้งขบวนการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะ เราผลิตเอง เราทำเองทุกขบวนการ เราควบคุมเอง เราจึงมั่นใจกล้าพูดได้ว่าไร้สารตกค้างปลอดภัยแน่นอน ขั้นตอนการทำงานขั้นที่สองของชาทีไลท์ก็คือ เอ่อสารฟลาโวนอยด์สารที่เราได้รับการรับรองนะคะ ก็คือสารฟลาโวนอยด์สารฟลาโวนอยด์มีหน้าที่ไปเพิ่มออกซิเจนให้แก่หลอดเลือดและเซลล์ต่างๆในร่างกาย เพิ่มและ ลดการอักเสบให้แก่หลอดเลือดและเซลล์ต่างๆในร่างกาย ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงมีหน้าที่นำออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกาย ไปลดการอักเสบ ที่หลอดเลือดและเซลล์ต่างๆในร่างกาย ตรงจุดๆนั้นลดการอักเสบแล้วมีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงแล้ว อาหารที่ดีที่เรากินเข้าไปก็ถึงจุดๆนั้น เลือดที่ดีก็ถึงจุดๆนั้น เซลล์ตรงนั้นจุดๆนั้นก็จะถูก ฟื้นฟู สุดท้ายก็เป็นเซลล์ที่ดีกลับคืนมานะคะ เกิดจากการอักเสบจากร่างกายที่เรากินไขมันเข้าไปเยอะๆนี่แหละค่ะ ไปอักเสบ เป็นเซลล์ที่แข็งแรง เซลล์ที่แข็งแรงก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคนะคะ นี่ค่ะ คือหลักทำงาน มีสอง step เท่านั้นก็คือสารไฟโตสเตอรอลที่เราได้รับการรับรอง ก็คือการตัดวงจรไขมัน ใหม่ไม่ให้เข้าไปเพิ่มเติมในแต่ละวัน ไฟโตสเตอรอลก็คือการตัดวงจร ตัดวงจรไม่ให้เกิดไขมันใหม่เข้าไปสะสมในร่างกายในแต่ละวันและขับออกมา ดักจับและขับออกมาที่ลำไส้ใหญ่นะคะ ตัวนี้ค่ะ สองก็คือสารพาวานอย สารพาวานอยก็คือสารที่ไปเพิ่มออกซิเจนให้แก่หลอดเลือดนะคะ ไปเพิ่มออกซิเจนให้แก่หลอดเลือด ไปทำความสะอาดหลอดเลือด ไปลดการอักเสบให้แก่หลอดเลือด เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว หลอดเลือดและเซลล์ต่างๆ ก็จะถูกฟื้นฟูบำรุงรักษา เซลล์ตรงนั้นก็จะเป็นเซลล์ที่แข็งแรง เซลล์แข็งแรงร่างกายเราก็แข็งแรง เราก็มีภูมิต้านทานโรคนะคะ